เราได้ใช้สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยทดสอบกับอาสาสมัครนะครับ ที่เขามีปัญหาจากการใช้ยาต้านไวรัสเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ก็พบว่าหลายๆคนกว่า
อืม
สองพัน รายที่เขาเข้าเข้ามาปรึกษา ทุกๆคนก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสมันก็หมดไปนะครับ
อือฮึ
มีอยู่บางรายที่ก็บอกว่าเขาติดเชื้อ HIV มาใหม่ แต่เขาไม่อยากจะใช้ยาต้านไวรัส เราช่วยเขาได้ไหม เราก็บอกเขาว่านโยบายสาธารณสุขเขาไม่ให้นะ
ครับ
ถ้าคุณติดเชื้อ HIV คุณต้องใช้ยาต้านไวรัสเท่านั้น คุณบอลครับเขาก็บอกว่าในชีวิตผม ชีวิตผมผมมีทางเลือกอ่าครับโอเค
เขาอยากเลือกเอง อา
แต่อย่างนั้นก็แต่เราไม่ประกาศนะ คุณเลือกของคุณเอง เราก็ให้เขาใช้นะครับ เขามีเชื้อ HIV อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ก๊อปปี้ แล้วภายในหนึ่งเดือน เขาก็เริ่มเห็นผล และหนึ่งปีต่อมาครับ สิบสอง เดือน ตรวจไม่พบเชื้อ แล้วรายนี้ตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องนะครับ
อืม
สุขภาพดีต่อเนื่องมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วครับ เขาไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสแม้แต่เม็ดเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาสาสมัครรายนี้ มันก็เลยทำให้เราเริ่มมั่นใจว่าเราสามารถทำเช่นนั้นได้ วงการวิทยาศาสตร์ก็เริ่มที่จะยอมรับว่าการที่ใช้ยาต้านไวรัสเพื่อจะควบคุมเชื้อ HIV
อะฮะ
ให้ไม่ให้มีแผลงฤทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการ เพราะว่าคุณควบคุมได้จริง
อืม
แต่ต้องใช้ตลอดชีวิต แต่คนเหล่านี้เขาก็พยายามที่จะเลี่ยงแน่นอนนะครับ
อืม
วงการวิทยาศาสตร์ก็บอกเออถ้างั้นหาวิธีใหม่ หาวิธีใหม่ที่ไม่ใช่ยาต้านไวรัส
อืม
นะฮะแล้วทำให้มีสุขภาพแข็งแรงตรวจไม่พบเชื้อ แข่งขันกันในตลาด
อืมอืม
อุตสาหกรรมยามากมายยังไม่สำเร็จ ผมก็ดีใจว่าเราทำสำเร็จแล้วแล้วเป็นครั้งแรกของโลก
อืม
จากประสบการณ์ของของคนแรก เราทำได้ตั้งหลายปีแล้วนะเพราะเราก็เปิดรับสมัคร
อืม
ปัจจุบันนี้เราก็ทำสำเร็จมา แปด ราย เมื่อคุณมี
ครับ
ติดเชื้อ HIV นะครับ
อืม
แล้วไม่อยากจะใช้ยาต้านไวรัส
อืม
ถ้าคุณทำแล้วไม่พบยาต้านไวรัสนี่คือสำเร็จละ
อ้อ
คนเดียวก็ตื่นเต้นแล้วครับ เพราะทั่วโลกยังทำไม่ได้
อืม แปด รายที่อาจารย์ว่าเนี่ย เขาใช้ยาต้านไวรัสมาตลอดเวลาอยู่แล้วก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ?
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้มาก่อนด้วย
ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ
เขากลัวว่าจะติดมีผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัส เขาถึงเข้ามาหาเรา
อ๋อ
แล้วเราก็ดูแลเขาแบบที่เราดูแลคนแรก แล้วเหล่านี้ตรวจไม่พบยาต้านไวรัสทุกรายนะแปดคนเนี่ยภายในหนึ่งปี
อืม
บางรายเนี่ยมีไวรัสตั้งสองล้านห้าแสนก๊อปปี้ภายในเจ็ดเดือนครับ
อืม
ตรวจไม่พบแล้ว ตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องมาเป็นเวลาอีกสิบห้าเดือนแล้ว ทีนี้รายที่สองตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องมาเป็นเวลาสามสิบสี่เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็หยุดใช้ของเราแล้วด้วย หยุดใช้มาสิบสองเดือน รายนี้ครับที่ผมพูดเนี่ยครับเขาหยุดใช้
อาครับ อือฮึ
เพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงมากเขาเลยจะหยุดใช้สิบสองเดือนต่อมาเขายังตรวจไม่พบเชื้อครับ มันสร้างร่างกายของเขาให้สร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยไปฆ่าเชื้อ HIV
อืม
นะครับไอสิ่งที่เราให้เขากินเนี่ยไม่ได้ฆ่าเชื้อเชื้อ HIV โดยตรง แต่ไปสร้างร่างกายของเขาสร้างภูมิคุ้มกันของเขาภูมิคุ้มกันที่เราสร้างแล้วมีประสิทธิภาพมากสุดคือเม็ดเลือดขาว
อืม
killer T cell
อ๋อ
หรือเซลล์ทีพิฆาตแปดรายเนี่ย
ครับ
ทุกรายได้ผลภายในหนึ่งปีตรวจไม่พบ HIV แล้วก็ต่อเนื่องมารายที่มีการตรวจมากที่สุด สามสิบสี่ ครั้ง ยืนยันชัดเจน เพราะนั้นไม่มีปัญหาเลย
อือฮึ
เราทำได้แน่นอน